เฮ้ยกูว่ามันล็อกไว้นานแล้วนะไม่มีใครกล้าเข้าไปจริงๆเสียงของบอสดังขึ้นเบาๆพลางชะโงกหน้ามองตึกเรียนหลังโรงเรียนที่อยู่เลยสนามฟุตบอลออกไปด้านหลังติดรั้ววัดตึกสองชั้นทรงเก่าสีขาวลอกล่อนคล้ายถูกลืมไว้ตั้งแต่10 กว่าปีก่อนบนหน้าต่างชั้นสองมีแผ่นไม้เก่าๆตอกปิดไว้และหญ้ารกสูงเกือบเข่า ก็เพราะไม่มีใครกล้านี่แหละเราถึงต้องลองการยิ้มอย่างมั่นใจขณะหยิบไฟฉายจากกระเป๋าเป้ หรือจะกลัวลุงสัปเหร่อเขาหันไปแซวเฟิร์นที่ยืนกอดอกอยู่ใกล้รั้ว เฟิร์นเบะปากไม่ได้กลัวลุงพงแต่กลัวโดนภารโรงจับได้มากกว่าแม่กูเพิ่งให้เซ็นใบรับรองความประพฤติไปเมื่อเช้า มิกหัวเราะเบาๆเอาน่าไปแป๊บเดียวเองเดี๋ยวก็กลับไม่ต้องถึงขนาดปีนชั้นสองหรอกแค่เดินดูรอบๆก็พอ แพรวที่ยืนเงียบอยู่มาสักพักก้มมองนาฬิกาข้อมือแล้วพูดเสียงเบา 5:30 ถ้าจะเข้าต้องรีบแล้วก่อนครูเวรจะออกมาตรวจสนาม พวกเขาทั้งห้าคนเดินเลาะตามแนวรั้วด้านหลังโรงเรียนผ่านแปลงผักที่ถูกทิ้งร้าง และสนามหญ้าที่ไม่เคยมีใครใช้จากตรงนี้มองเห็นหลังวัดที่อยู่ถัดไปไม่ถึง10 เมตรมีศาลาไม้ หลังหนึ่งและกุฏิพระอยู่ไกล ฮ่าฮ่า เมื่อถึงด้านข้างตึกการชี้ไปที่หน้าต่างบานหนึ่งที่แง้มออกมีกระดาษแข็งแผ่นใหญ่บังไว้ครึ่งหนึ่ง และไม้แผ่นเล็กที่เหมือนตั้งใจตอกไว้หลวม ฮ่าฮ่า อันนี้ไงช่องเข้าของเรา เขาขยับแผ่นไม้เบาๆก็หลุดอย่างง่ายดายราวกับไม่มีใครแตะต้องมันมานานปี บอสปีนเข้าไปก่อนคนแรกตามด้วยการมิกแพรวและเฟิร์นเป็นคนสุดท้ายพวกเขาลงมาในห้องเรียนเก่า โต๊ะเรียนมีแต่ฝุ่นหนาๆหนังสือแบบเรียนรุ่นเก่ากองอยู่ในกล่องลังข้างฝา หัวของเก่าทั้งนั้นมิกหยิบหนังสือปกสีซีดขึ้นมาปัดฝุ่น นี่มันพุทธศักราช 2549 เลยนะเว้ยยังพออ่านออก สงสัยที่นี่จะถูกปิดมาตั้งแต่ตอนนั้นจริงๆแพรวพูดเสียงเบาดวงตาเริ่มสำรวจห้องรอบๆอย่างระแวง เสียงกระจกแตกร้าวเบาๆดังขึ้นจากด้านหลังทำให้ทุกคนหันขวับไปพร้อมกัน เฟิร์นจับแขนบอสแน่นเมื่อกี้มีเสียงจากห้องข้างๆปะ การพยักหน้าห้องพักครูเผลอๆอาจจะมีโต๊ะเอกสารเก่าอยู่ก็ได้นะ เขาหยิบไฟฉายขึ้นมาเปิดพร้อมดึงประตูไม้ที่ปิดไว้ครึ่งหนึ่งออกไปทางขวา ภายในห้องพักครูอากาศชื้นและมีกลิ่นอับแบบที่ตึกเก่าควรจะมีแต่ที่น่าประหลาดคือ ตรงกลางห้องมีโต๊ะหมู่บูชาไม้สักตั้งอยู่เหมือนของที่ถูกจัดวางไว้อย่างตั้งใจ บนโต๊ะมีพระพุทธรูปองค์เล็กๆและกระถางธูปที่เหมือนเพิ่งใช้กลิ่น ธูปหอมลอยอ่อนๆในอากาศทั้งที่ในห้องไม่มีใครและไม่มีใครจุดมัน บอสเดินเข้าไปใกล้พึมพำใครเอาของพวกนี้มาตั้งไว้กลางห้องแบบนี้วะ ไม่มีใครตอบพวกเขาทุกคนต่างเงียบกริบรู้สึกว่ากำลังรบกวนอะไรบางอย่างอยู่ ทันใดนั้น เสียงลากรองเท้ายางบนพื้นซีเมนต์ก็ดังขึ้นจากด้านนอกห้อง มีใครเข้ามาหรือไม่เห็นหรือว่าตรงนั้นของของเขา เสียงชายแก่แหบพร่าดังลอดเข้ามาราวกับอยู่ห่างเพียงไม่กี่ก้าว เฟิร์นหน้าซีดทันทีเสียงลุงพงษ์ ไม่มีใครพูดทุกคนหันมองหน้ากันแล้วรีบปิดไฟฉาย หัวใจเต้นรัวพวกเขาเพิ่งรู้ว่าเรื่องจริงมันน่ากลัวกว่าที่คิด เสียงลากรองเท้ายางยังคงดังอย่างช้าๆผ่านทางเดินด้านนอกห้องราวกับเจ้าของเสียงรู้แน่ว่ามีใครบางคนอยู่ข้างใน ทั้งห้าคนยืนกอดอกแน่นในห้องพักครูมือต่างกดปิดไฟฉายแน่นไม่กล้าหายใจแรงแม้แต่เสียงกลืนน้ำลายยังรู้สึกดังก้องไปทั่วห้อง เมื่อกี้มันพูดว่าอะไรนะมิกกระซิบเบาแทบไม่ขยับปาก แพรวตอบกลับแทบไม่ได้ยินของของเขา โต๊ะหมู่บูชาที่เคยดูเหมือนถูกลืมกลับกลายเป็นจุดสนใจที่ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะมองตรงๆอีกครั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้ยังยืนดูรอบโต๊ะกันอยู่หยก ฮ่าฮ่า กลิ่นธูปหอมจางๆยังคงลอยอยู่ในห้องโดยไม่มีต้นเหตุ ไม่มีควันไม่มีไฟไม่มีใครจุด โต๊ะนั้นสูงระดับเอววางอยู่บนพรมเก่าซีดสีใกล้กับผนังด้านหนึ่งของห้องไม่มีสิ่งใดบ่งบอกว่าเป็นของครูหรือของโรงเรียนบรรยากาศมันผิดไปจากทุกอย่างที่พวกเขาเคยเจอ เสียงไปทางห้องข้างๆแล้วการพูดเบาๆขณะชะเง้อออกไปดูทางบานประตูที่เปิดแง้มไว้ ทันใดนั้นเฟิร์นสะดุ้งเธอกระซิบเสียงสั่น ข้างบนพระมีผงอะไรสีน้ำตาลน้ำตาลตรงตักพระด้วย บอสชะโงกตามเหมือนดินเผาไหมหรือขี้เถ้า มิกส่ายหน้าเบาๆดูเหมือนเส้นผมไหม แพรวหยุดหายใจไปชั่วครู่แล้วกระซิบด้วยเสียงต่ำอย่าไปยุ่งอย่ามองโต๊ะนั่นนานเราออกจากห้องนี้ดีกว่า ทันใดนั้นเสียงเคาะประตูดังขึ้น ไม่ใช่เสียงทุบแรงแบบคนโกรธ ไม่ใช่เสียงเคาะเบาแบบเรียกให้เปิด มันเป็นเสียงที่ตั้งใจให้ได้ยินชัดช้า หนักแน่น เหมือนจะบอกว่ารู้ว่าพวกเธออยู่ข้างใน ไม่มีใครกล้าขยับทั้งห้าคนเงียบกริบเหงื่อเย็นไหลจากขมับของเฟิร์นและบอส เสียงขูดรองเท้ายางเงียบไปชั่วขณะก่อนจะตามด้วยเสียงลาก อะไรบางอย่าง คล้ายกับเก้าอี้ไม้หรือของหนักที่ฝืดกับพื้นซีเมนต์ ดังผ่านประตูห้องไปทางห้องถัดไป เมื่อแน่ใจว่าเสียงหายไปแล้ว การก็ผ่อนลมหายใจเบาๆก่อนหันไปพูดกับทุกคน เราต้องออกจากตึกนี้ทันทีเดี๋ยวนี้เลย แต่เมื่อพวกเขาเปิดประตูห้องออกก็พบว่าทางเดินด้านนอกเปลี่ยนไป พื้นปูนที่เคยราบเรียบกลับมีรอยเปื้อนสีคล้ำยาวเป็นทางเสมือนบางสิ่งถูกลากไปตลอดแนวส่วนปลายสุดนั้นคือประตูห้องเรียนเก่าที่ไม่ได้เปิดไว้ก่อนหน้านี้ พวกเขาเงียบมองกันอย่างไม่รู้จะพูดอะไร และในตอนนั้นเอง ธูปที่อยู่บนโต๊ะหมู่ข้างหลังพวกเขาลุกควันขึ้นมาอีกครั้ง ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ในห้อง ทั้งที่ไม่มีอะไรจุดมัน และมันจุดขึ้นเองต่อหน้าต่อตาพวกเขาทั้งหมด มิกยกมือขึ้นกุมอกแน่น กูว่ากูไม่อยากรู้อะไรอีกแล้วว่ามันคืออะไร กูแค่อยากออกไปให้ได้ ทันใดนั้นเสียงประตูหน้าตึก ดังขึ้นจากด้านหน้า เหมือนมีใครบางคน ล็อกตึกจากข้างนอก แพรเบิกตากว้าง มีคนรู้ว่าเรายังอยู่ในนี้ แต่ไม่แน่ว่า คนนั้นยังเป็นคนอยู่จริงหรือเปล่า มีใครอยู่ในนั้น เสียงเรียกดังลอดมาตามทางเดินเสียงของชายแก่ที่พวกเขาเคยเห็นอยู่ในวัด ลุงพงษ์สัปเหร่อประจำหมู่บ้าน แต่ในครั้งนี้เสียงนั้นไม่เหมือนเดิม มันสั่นๆและแผ่วลงชั่วจังหวะก่อนจะลากคำต่อท้ายอย่างไม่ปกติ เหมือนกับเครื่องเล่นเทปที่แผ่นเริ่มยืด อออยู่ในนั้นนอหนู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  บอสกลืนน้ำลายเสียงดังรู้ตัวทันทีว่าตัวเองยืนใกล้หน้าต่างเกินไปรีบถอยกลับมายืนชิดผนัง เสียงแบบนี้มันไม่ใช่คนแล้วนะ เฟิร์นกระซิบเสียงเธอสั่นจนต้องจับแขนแพรวแน่น การเปิดไฟฉายขึ้นอีกครั้งแล้วกวาดดูรอบห้อง เรากลับทางเดิมไม่ได้ประตูหน้าถูกล็อกประตูข้างหลังปีนออกยากตอนนี้ทางเดียวคือขึ้นชั้นสองแล้วหาทางไปที่ระเบียงหลังตึก ถ้ามันล้อมเราไว้ล่ะมิกถามเบา ฮ่าฮ่าไม่มีใครตอบ พวกเขาเคลื่อนไปตามทางเดินทีละคนเบาเท่าที่จะเบาได้แต่ระหว่างทางกลับพบว่า ทุกห้องที่พวกเขาเดินผ่านมี อะไรบางอย่างวางไว้ตรงกลางห้องเหมือนกันหมด ห้องแรกมีตะกร้าไม้ที่เต็มไปด้วยซากของตุ๊กตาเก่าดวงตากระจกหลุดออกเหลือแต่เบ้ารูโบ ห้องต่อมามีตู้ไม้ที่บานพับเปิดแง้มข้างในมีหนังสือสวดมนต์ฉบับเก่าเปื้อนคราบเหลือง อีกห้องมีภาพถ่ายตีบอร์ดเป็นภาพเด็กนักเรียนถ่ายหมู่แต่หน้าเด็กบางคนในภาพถูกขูดออกด้วยของมีคม และสุดทางเดินมีบันไดไม้ที่ขึ้นไปชั้นสอง แต่ก่อนจะขึ้นไปมิกที่เดินท้ายแถวกลับหยุดกึก เมื่อกี้เสียงอะไรอยู่ตรงหลังเรา ไม่มีใครได้ยินแต่เมื่อทุกคนหันมามองกลับเห็นว่า ในห้องที่พวกเขาผ่านมาเมื่อครู่ ห้องที่มีโต๊ะหมู่บูชา ตอนนี้ประตูห้องเปิดอ้ากว้างทั้งที่ก่อนหน้านี้ทุกคนปิดมันไว้ จากตรงที่พวกเขายืนอยู่สามารถมองเห็นได้ถึงในห้อง ควันธูปลอยวนอยู่กลางอากาศเหมือนมีใครเพิ่งเดินผ่าน และที่แปลกยิ่งกว่านั้น พระพุทธรูปที่ตั้งอยู่บนโต๊ะหมู่ หันหน้ามาทางพวกเขา เฟิร์นตัวแข็งทื่อทันที เมื่อกี้มันไม่ได้หันมาทางเราใช่ไหม ไม่ใช่แน่แน่แพรวกระซิบ มันหันเข้าผนังเมื่อกี้กูจำได้ การไม่พูดอะไรเขาเพียงเดินนำขึ้นบันได เสียงไม้ลั่นเอียดใต้เท้าทุกก้าวสร้างความตึงเครียดราวกับจะมีอะไรโผล่มาจากด้านหลังตลอดเวลา เมื่อถึงชั้นสองทุกอย่างเหมือนอีกโลกหนึ่ง ชั้นบนเงียบกว่าข้างล่างราวกับไม่มีเสียงจากภายนอกลอดเข้ามาเลย ไม่มีลม ไม่มีเสียงนกร้อง ไม่มีแม้แต่เสียงวัดที่เคยอยู่ใกล้ ฮ่าฮ่าเหมือนถูกตัดขาด และห้องขวามือห้องหนึ่ง ประตูปิดไว้ครึ่งเดียว มีกลิ่นธูปลอยอ่อนๆออกมาอีกครั้ง พวกเขารู้ในทันทีว่า มีอีกหนึ่งโต๊ะหมู่อยู่ที่นั่น กูว่าเราควรหนีแต่เหมือนโต๊ะพวกนั้นมันเห็นเราแล้ว มิกพูดขึ้นมาด้วยเสียงแผ่วราวกับยอมรับบางอย่างในใจ เฟิร์นกลืนน้ำลายแล้วถาม แล้วโต๊ะพวกนั้นมันของใคร คำถามนั้นไม่มีใครตอบ เพราะคำตอบมันอาจอยู่ในห้องนั้น หรือแย่กว่านั้น อยู่ข้างหลังประตูที่กำลังเปิดเองช้าๆทีละนิด ประตูบานไม้เก่าบานนั้น ค่อยๆขยับเปิดออกเองทีละน้อยราวกับมีมือที่มองไม่เห็นผลักมันอยู่จากด้านใน เสียงบานพับดังเอียดเบาๆแต่ก้องเข้าไปในอกเหมือนเสียงสายฟ้าผ่ากลางอกของทุกคน ใครอยู่ข้างในเสียงลุงพงดังมาจากปลายทางเดิน ไม่ใช่เสียงตะโกนไม่ใช่เสียงถาม มันคือเสียงที่รู้ว่ามีใครอยู่และกำลังรอให้คนเหล่านั้นยอมรับ บอสหันขวับไปทางเสียงนั้นและต้องกลืนน้ำลายฝืด ฮ่าฮ่าเพราะปลายทางเดินนั้น ลุงพงยืนอยู่จริง ฮ่าฮ่าแต่ไม่เหมือนตอนอยู่ในวัด เขาสวมชุดขาวทั้งตัวหน้าเปื้อนคราบบางอย่างคล้ายขี้เถ้าแห้งตาเบิกกว้าง และที่มือทั้งสองของเขา มีของบางอย่างห้อยอยู่คล้ายถุงผ้าสีแดงผูกเชือกทอง ข้างในมีของหนักๆขยับได้ ถ้าเห็นโต๊ะของข้าต้องมาคืนให้ครบ เสียงของเขาดังขึ้นอีกครั้ง การคว้าข้อมือเฟิร์นแล้วกระซิบ แยกกันวิ่งทางระเบียงเดี่ยว ไปเจอกันที่รั้วด้านนอกเราต้องลงให้ได้ ไม่มีใครเถียงทุกคนรู้ว่าถ้ายังอยู่ด้วยกันจะไม่มีทางหนีเร็วพอ พวกเขาแยกกันทันทีคนละทาง แต่ละคนวิ่งผ่านห้องเรียนเก่าฝ่าโต๊ะเก้าอี้ที่เกะกะเหยียบเสียงไม้ลั่นสะท้อนจนหัวใจแทบระเบิด มิกพุ่งเข้าห้องเก่าอีกห้องหวังข้ามระเบียงไปฝั่งหลังตึก แต่เมื่อมองลงไปจากหน้าต่าง เขากลับเห็นโต๊ะหมู่บูชาอีกตัว ตั้งอยู่ตรงสนามหญ้าเบื้องล่าง พร้อมธูปสามดอกที่กำลังติดไฟ ไม่มีใครจุด ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แล้วใครจุดมัน เฟิร์นตะโกนเรียกจากห้องข้าง ฮ่าฮ่า ทางนี้มีบันไดหนีไฟ ทุกคนวิ่งมารวมกันอีกครั้งตรงระเบียงด้านหลังตึก เมื่อเปิดประตูเหล็กออกเสียงกลอนฝืดดังแกรกเหมือนมันไม่ถูกเปิดมาเป็นปี แต่ยังไม่ทันจะก้าวเท้าออกไปเสียงหนักๆดังมาจากชั้นล่าง เสียงลากของบางอย่างคล้ายโลงไม้เก่ากำลังถูกลากผ่านทางเดินชั้นหนึ่ง เฟิร์นกลั้นหายใจ กูไม่ไหวแล้ว บอสผลักประตูหนีไฟออกเต็มแรง เสียงเปิดประตูเหล็กดังโครม สะท้อนกลับไปทั่วตึก พวกเขาก้าวลงบันไดหนีไฟชั้นสองทันทีขาแต่ละก้าวเต็มไปด้วยแรงกดดัน แต่แล้วกลางขั้นบันไดที่กำลังวิ่ง แพรวสะดุดอะไรบางอย่างจนล้มลง ทุกคนหยุดพวกเขาช่วยกันพยุงเธอขึ้น และได้เห็นว่าเท้าของเธอไปสะดุดถุงผ้าสีแดงผูกเชือกทอง แบบเดียวกับที่ลุงพงถือไว้ มันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง เฟิร์นคว้ามันขึ้นมาเธอสั่นไปทั้งตัว นี่มันของในถุงคือเส้นผม บอสดึงถุงไปดูอีกครั้ง ข้างในมีเส้นผมมนุษย์มัดรวมกันแน่นและเศษกระดูกเล็กๆที่ถูกเผาครึ่งเดียว ข้างถุงมีแผ่นกระดาษบาง ฮ่าฮ่าเขียนด้วยลายมือหวัดๆว่า ใครเห็นต้องรับรู้ ทันใดนั้นเสียง เขาดังขึ้นอีกครั้งจากชั้นล่าง เห็นแล้วก็หนีไม่ได้หรอก มิกร้อง เร็ว ไปเลย ทุกคนรีบลงบันไดสุดท้ายพุ่งออกจากระเบียง หลังตึก และวิ่งสุดแรงมุ่งสู่รั้วโรงเรียน แต่เมื่อมองย้อนกลับไป ชั้นสองของตึกเรียนร้างหลังวัด พวกเขาเห็นบางสิ่ง ยืนอยู่ตรงหน้าต่างห้อง ไม่ใช่ลุงพงษ์แต่เป็นเงาสูงผอมหัวโน้มลงด้านหน้าแขนยาวผิดธรรมชาติ และยกมือขึ้นช้า ฮ่าฮ่าชี้มาที่พวกเขา ไม่มีใครพูดอะไรอีก พวกเขาเพียงวิ่งไปเรื่อยๆ โดยไม่หันกลับ แต่ทุกคนรู้ว่า ต่อให้วิ่งออกมาได้ สิ่งที่พวกเขาเห็นจะตามออกมาด้วย เสียงฝีเท้าทั้งห้าคู่กระแทกพื้นราวกับจะฉีกอากาศให้แหวกทาง พวกเขาวิ่งมาจนถึงรั้วโรงเรียนทะลุสนามหญ้าลอดใต้ซุ้มประตูเหล็กสนิมเขียว ไม่มีใครพูดอะไรไม่มีใครกล้าถาม จนกระทั่งหยุดยืนหอบอยู่หลังร้านขายของชำใกล้หน้าโรงเรียน บอสเป็นคนแรกที่พูด พวกมึงเห็นเหมือนกูใช่ไหมเงานั่น เฟิร์นพยักหน้าการนั่งลงพิงกำแพงมือสั่น จนถือโทรศัพท์ไม่ไหว กูไม่เอาแล้วกูไม่กลับไปที่นั่นอีกเด็ดขาด เราไปฟังเรื่องลุงพงที่วัดกันเถอะ มิกพูดแทรกขึ้นเสียงเขาสั่นแต่จริงจัง พวกผู้ใหญ่ต้องรู้อะไรบางอย่างแน่ๆเรื่องตึกนั้น เรื่องโต๊ะหมู่เรื่องถุงแดง วันต่อมาพวกเขากลับไปวัดในตอนบ่าย วัดดูปกติดังเช่นเคยเด็กนักเรียนเดินผ่านเข้าไปในศาลาคนเฒ่าคนแก่ไหว้พระทำบุญฟังธรรม แต่ไม่มีวี่แววของ ลุงพง พวกเขาไปถามพระรูปหนึ่ง พระท่านเลิกคิ้วก่อนตอบว่า อ้อลุงพงน่าเหรอลุงเสียไปได้หลายปีแล้วนะโยม เงียบ เงียบกริบราวกับอากาศหยุดเคลื่อนไหว มิกกัดฟันถามกลับ หมายถึงที่เสียชีวิตไปแล้วเหรือครับ พระพยักหน้าเบา ฮ่าฮ่า ลุงแกเป็นสัปเหร่อของวัดนี้อยู่มาหลายสิบปี แต่ก่อนจะเสียแกก็ขอหลวงพ่อเก็บของบางอย่าง เอาไว้ในตึกเรียนร้างหลังโรงเรียน บอกว่าเป็นสิ่งที่ห้ามใครไปแตะ พอแกตายตึกนั้นก็ถูกปิดตาย เลยใครเข้าไปก็เหมือนจะกลับมาเปลี่ยนไปหมด เฟิร์นเริ่มร้องไห้เบา ฮ่าฮ่า การหน้าเสียจนดูซีดกว่าคนป่วย ของบางอย่างที่ว่าคือถุงผ้าสีแดง บอสถามเบา ฮ่าฮ่า พระนิ่งไปก่อนตอบ ใช่มีอยู่5 ถุง ข้างในใส่เศษของจากคนตาย เส้นผมเล็บกระดูก เป็นของเด็กนักเรียน5 คนที่เคยเล่นของพิเรนตอนสมัยก่อน สุดท้ายตายโดยไม่มีใครรู้สาเหตุ ไม่มีญาติมารับศพ ลุงพงเลยจัดโต๊ะหมู่ให้แต่ละคนทำพิธีเล็กๆ เพื่อให้เขาได้มีที่อยู่ บอกว่าเป็นการให้พวกเขาอยู่ที่เดิมไม่ต้องเร่ร่อน แล้วถ้าไปแตะต้องโต๊ะนั้นล่ะครับ มิกถามเสียงแผ่ว พระไม่ตอบในทันที ก่อนกล่าวเบา ฮ่าฮ่า โต๊ะหมู่บูชาคือที่พักของเขา ถ้ามีคนแปลกหน้าเข้าไปเห็นโดยที่เขาไม่อนุญาต พวกเขาจะคิดว่าโดนลบที่อยู่ ก็เลยตามมาหาที่ใหม่ คืนนั้น บอสฝันเห็นโต๊ะหมู่บูชาอยู่ปลายเตียง มีควันธูปลอยเอือดขึ้นทั้งที่ไม่มีลม เสียงเด็กหัวเราะเบาๆดังจากใต้เตียง เฟิร์นลืมตาตอนตี 3เห็นขี้เถ้าโรยบนพื้นห้อง การได้ยินเสียงไม้ลั่นตรงหัวบันไดทั้งที่อยู่คนเดียว มิกลุกจากเตียงไปเข้าห้องน้ำแล้วพบว่ากระจกหน้าห้องมีรอยนิ้วมือเล็กๆเต็มไปหมด แพรวเปิดลิ้นชักเรียนแล้วพบถุงแดงที่ควรทิ้งไปแล้ววางอยู่ตรงสมุดจด พวกเขาคิดว่าจะรอด แต่ในใจลึกๆทุกคนรู้ว่า ใครก็ตามที่เห็นโต๊ะหมู่บูชาโดยไม่ตั้งใจจะไม่มีวันได้กลับจริงๆอีกเลย